ลำดับต่อไปเราก็จะเป็นพิธีเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน และศูนย์สมานฉันท์สันติวิธีนะครับ
เชิญเลยครับผม
ที่ สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวขอค้างไว้ก่อนนะครับแล้วมองกล้องนะครับเดี๋ยวเพิ่งตัดจริงนะครับ ตรงนี้มีนะครับ
โดยทดลอง ถ่ายภาพไปด้วยครับ
ยัง
ยังสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้วีโอก่อนนะครับวีโอให้เรียบร้อยกันครับ ขอก่อนนะครับ
และนี่คือพิธีเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนนะครับ
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ
ที่สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับ หวังว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนแห่งนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับของการ ให้ความรู้ในเรื่องของวิชา ในการที่จะ ไกล่เกลี่ย หาทาง
วิดีโอนะครับขอวิดีโอด้วยนะครับวิดีโอนะครับวิดีโอครับ
ด้วยสันติวิธีเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่าง ให้กับสถาบันอื่นๆต่อไปครับ นะครับท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านะครับก็จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนและศูนย์
เล็ก ที่มุนินเป็น
เป็นหมอ
อันนี้
ครับก็ งานในวันนี้นะครับเป็นการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยแล้วก็ศูนย์สันติวัฒนธรรมนะครับในสถาบันการศึกษา ซึ่งวันนี้เรามาเปิดที่สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร ฝึกอบรมประกาศนียบัตรชั้นสูง เสริมสร้างสังคมสันติสุข หรือว่า4 ส ของสถาบันพระปกเกล้าซึ่งปัจจุบันจัดเป็นรุ่นที่ 15 นะครับหลักสูตรดังกล่าวก็เป็นหลักสูตรที่จะรวบรวมผู้นำจากภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคการเมือง ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และสื่อมวลชน ให้มาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของสันติวัฒนธรรม เพราะเราเชื่อว่าความขัดแย้งอย่างไรก็ตามจะเกิดขึ้นในทุกสังคม และไม่มีทางที่จะขจัดไปได้ แต่วิธีการเดียวที่จะสามารถทำให้บรรเทาความขัดแย้ง หรือบรรเทาความเสียหายที่เกิดจากความขัดแย้งนั่นก็คือการใช้หลักของสันติวัฒนธรรม วันนี้ก็เป็นหมุดหมายสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราได้เปิดศูนย์ทั้งสองศูนย์พร้อมกันนะครับ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่า ศูนย์แห่งนี้แห่งเดียวคงไม่สามารถที่จะขจัดความขัดแย้งที่มีอยู่ทั้งประเทศทั้งทั่วโลกได้นะครับ แต่น่าจะเป็น เสียงหรือเป็นภาพที่สำคัญที่บอกให้รู้ว่าความขัดแย้งจะสามารถ บริหารจัดการได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน วันนี้ก็เป็นหนึ่งในหมุดหมายที่แสดงสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือเช่นนั้นว่าการเรียนการอบรมหลักสูตรของพระปกเกล้าไม่ใช่เป็นเพียงแค่ที่รวบรวมคนเพื่อมาสร้างเครือข่ายเพื่อผลประโยชน์ของตนเองหรือพวกพ้อง แต่เป็นการรวบรวมคนซึ่งมาสร้างเครือข่ายหรือ connection เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติครับ
ท่านคิดว่าการตั้งในสถานศึกษาเนี่ยครับมันจะช่วยลดเรื่องของข้อพิพาทของในสถานศึกษาได้บ้างอย่างไรบ้างครับ
ครับแน่นอนที่สุดนะครับ การตั้งศูนย์ที่ไหน ก็จะทำให้ผู้ที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้โดยสะดวก แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็น ส่วนหนึ่งของบ้านของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่มีศูนย์ลักษณะเช่นนี้ในสถาบันอุดมศึกษา ที่ไหนก็ตามรวมที่นี่นะครับ ก็จะเป็น comfort zone หรือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยของผู้ที่ต้องการที่จะหาเวทีหรือว่าสถานที่ที่จะมาเพื่อจะหาข้อตกลงร่วมกัน หรือว่าหาข้อยุติร่วมกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็เชื่อว่าสถาบันแห่งนี้ศูนย์ที่ตั้งอยู่ในสถาบันแห่งนี้ก็น่าจะเป็นตัวแบบที่ดีสำหรับสถาบันอื่น ๆ ที่จะนำไปเป็นต้นแบบในการจัดทำเพื่อที่จะให้มี พื้นที่ปลอดภัยในบ้านของตัวเองของสำหรับนักศึกษารวมไปถึงประชาชนบริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็ศูนย์นี้ก็ตั้งไว้อยู่ที่หน้า ส่วนหน้าของสถาบันเลย เพราะฉะนั้นก็เพื่อความสะดวกของนอกเหนือจากนักศึกษาในสถาบันเองก็ยังสามารถที่จะ ทำประโยชน์ให้กับคนผู้อาศัยอยู่ในบริเวณแห่งนี้สามารถเข้ามาใช้บริการได้ครับ
ทางสถาบันพระปกเกล้านะครับจะติดตามหรือสนับสนุนการทำงานของศูนย์ สมานฉันท์ได้อย่างไรครับ
โดยหลักแล้วเนี่ยทุกโครงการของสถาบันเนี่ยเรามีตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของความยั่งยืน เรา โดยผมเนี่ยไม่เน้นผมกำชับนักศึกษาทุกคนนะครับ ว่าเราไม่เน้นจัดงานแบบจุดพลุคือหมายความว่าวูบวาบสว่างทีนึงแล้วก็ดับไปนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งในตัวชี้วัดที่นักศึกษาเหล่านี้จะผ่านการสำเร็จการฝึกอบรมนั้นจำเป็นที่จะต้อง ใช้ ตัวชี้วัดด้านความยั่งยืน คือหมายความว่าเมื่อนักศึกษาทำโครงการเสร็จไปแล้ว จะมีมาตรการหรือกลไกหรือวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ โครงการที่ทำขึ้น ซึ่งในกรณีนี้ก็คือศูนย์แห่งนี้สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้แม้ว่าหลักสูตรจะจบไปครับ
ขอสอบถามท่านอธิการบดีครับว่า ท่านรองครับท่านรองครับว่า ในฐานะที่สถาบันเนี่ยครับ เป็นพื้นที่ตั้งของศูนย์ทั้งสองศูนย์นี้นะครับท่านมองว่า มันจะลดข้อขัดแย้งของนักศึกษาปัญหาต่างๆมันจะมีกระบวนการหรือว่ายังไงให้มัน ง่ายขึ้นครอบคลุมมากขึ้นครับ
ครับ ผมก็ทางสถาบันนะครับ ก็ตระหนักถึงปัญหา ในเรื่องของข้อขัดแย้งของเกี่ยวกับข้อขัดแย้งนักศึกษานะครับ ก็การที่มีศูนย์สมานฉันท์สันติวิธีนะครับ แล้วก็ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ พื้นที่เชิงป้องกันนะครับ แล้วก็เชิงแก้ไขนะครับ ในเรื่องดังกล่าวนะครับ
ขอให้ท่านช่วยสรุปนิดนึงครับว่าศูนย์นี้เนี่ย จะ ทาง ประชาชนหรือว่านักศึกษาที่จะสามารถเข้ามาใช้บริการอะไรยังไงได้บ้างครับขอสั้นๆครับท่าน
ครับก็ในส่วนของศูนย์นี้ครับก็คือว่าในเรื่องของ การจัดมีที่ศูนย์ตรงนี้นะครับ ก็ทางสถาบันก็หวังว่าศูนย์แห่งนี้นะครับ ก็จะทำให้ เป็นศูนย์ที่ทางสถาบันเนี่ยสามารถใช้นะครับ แล้วก็ให้บริการภาคประชาชนในการที่จะถ้ามีข้อขัดแย้งหรือข้ออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศูนย์นี้ได้ครับ
แล้วสอบถามท่าน ท่านรอง ในเรื่องของการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยอะไรนี้นะครับว่า จะสามารถให้ประชาชนเนี่ยท่านคาดหวังว่าประชาชนจะมาไกล่เกลี่ยในเรื่องของข้อพิพาทต่างๆอย่างไรครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนว่าในมุมของศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่จัดตั้งตามกฎหมายนะครับ มีพระราชบัญญัติรองรับให้อำนาจในการจัดตั้งศูนย์และที่สำคัญนะครับ ศูนย์เหล่านี้นะครับเมื่อมีการจัดตั้งขึ้นเนี่ยเราต้องมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเชื่อมั่นในเรื่องของความยั่งยืนกฎหมายรองรับในการใช้อำนาจโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับในบทบาทของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพที่เรารับผิดชอบในการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนนะครับความคาดหวังหนึ่งเลยก็ว่าทุกศูนย์ ที่จัดตั้งขึ้นมันเกิดจากความสมัครใจต้องเรียนอย่างนี้เมื่อเกิดจากความสมัครใจนั่นแสดงว่าท่านมีความพร้อมที่จะใช้กลไกของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเข้ามาช่วย สนับสนุนนะครับเพื่อจะลดเรื่องของความขัดแย้งในมิติต่างๆนะวันนี้สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะท่านมีความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วว่าท่านจะใช้กลไกไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับเข้ามาช่วย ในเรื่องของการลด ในเรื่องของความขัดแย้งลดเรื่องข้อพิพาท ซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะ กรณีที่อาจจะเกิดขึ้น ในแวดวงของตัวนักเรียนนักศึกษา แต่มันสามารถที่จะใช้กลไกนี้นะครับหรือประชาชนใช้บริการศูนย์ ที่นี่ได้นะทุกๆเรื่องนะครับและที่สำคัญใครที่เดินเข้ามาศูนย์นี้แล้วนะครับมีการเจรจาไกล่เกลี่ยตกลงกันแล้วทุกอย่างมีสภาพบังคับตามกฎหมาย ใครคนใดคนหนึ่งเบี้ยวนะครับอีกฝ่ายนะสามารถที่ไปร้องขอต่อศาลเพื่อออกคำบังคับได้เลยนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนเห็นว่าในเรื่องความ ยั่งยืนหรือในเรื่องของการที่ศูนย์นี้มันจะไปต่อยอดได้ยังไงนะครับอันนี้ขออนุญาตเรียนนะครับแล้วก็ มีความคาดหวังนะนอกจากมุมเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแล้ว ด้วยความที่ศูนย์ตั้งอยู่ในสถาบันการศึกษานะครับสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำต่อยอดได้ก็คือในการเรื่องของการส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมทางวิชาการในการจัดการความขัดแย้งนะครับหรือมุมของสันติวิธีก็ดีนะหรือเป็นศูนย์ที่จะช่วยขยายผลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะสามารถเป็นหน่วยในการอบรมผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทต้องเรียนว่า ศูนย์นี้ตั้งขึ้นต้องมีผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามกฎหมายนะครับ ไม่เช่นนั้นกระบวนการไกล่เกลี่ยมันจะไม่เป็นไปตามกฎหมายนะซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เทคโนโลยีปทุมวันสามารถต่อยอดเรื่องนี้ได้นะครับอย่างชัดเจนนะครับถ้าจะ ให้เกิดความยั่งยืนมีกฎหมายรองรับอย่างชัดเจนอยู่แล้วครับ
ขอให้ทา